สวัสดีครับ พวกผม Narong Channel ทุกคน สำหรับคลิปนี้ทุกคน ผมจะพาทุกคนมาดูความน่ารัก ความจงรักภักดีนะครับ ของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปน่ารักน่ารักครับ ของเด็กกะเหรี่ยงครับทุกคน ที่ร้องเพลงชาติไทย ที่ร้องเพลงสรรเสริญ ที่ร้องเพลง มีอยู่ประมาณ 2-3 คลิปนะครับ ที่ผมจะเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ว่าพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ย เขาเนี่ยน่ารักขนาดไหนนะครับ เป็นชาวกะเหรี่ยงที่คนไทยปลื้มมากๆนะครับ หลังจากที่ผมได้ลงคลิปของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงไปนะครับ คนไทยหลายคนก็ได้มาคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ไปชมกันครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนารา เป็นลูกสาวดารากะเหรี่ยงค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลง ชื่อสดุดีจอมราชาค่ะ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล ถ้าทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายบังคมจอมราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญ งามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไพร่ฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไท้พระพรหมวาในถวายใจ สดุดี ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับทุกคน ได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ โอ้โห สำหรับแอดแล้วนะคน ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ ที่มีความรักต่อพระมหากษัตริย์ไทยของพวกเรานะครับ โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปที่ 2 กันเลยนะครับ ก็เป็นคนเดิมนะครับ แต่ร้องเพลงใหม่ เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ
สดุดีพระปรีชาชาญ ได้สุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกิดฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอ องพ้องไทยบูชา ได้สุขสรานเพราะพระบารมี จุดเทียนแสงสองส่องเด่นแผ่นดินนี้ ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมร พระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตากรุณาศูนย์ของไทยสุดสีสะดุดดี พระแม่ไทยทรงพระเจริญ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงครับทุกคนครับโอ้โหนี่แหละครับความน่ารัก ของน้องสาวกะเหรี่ยง เด็กกะเหรี่ยงร้องเพลงโอ้โหเพราะด้วยนะ ร้องมาจากใจ ร้องสดๆไม่มีดนตรีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นไงบ้างครับมีความรู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคนทุกคนมาเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของพี่น้องชาวไทยกันว่าเขามีความรู้สึกยังไงนะครับ เวลา เด็กกะเหรี่ยงนะครับเด็กสาวกะเหรี่ยงเขาร้องเพลงเนี่ยเขาคนไทยเขารู้สึกยังไงบ้างนะครับสำหรับผมเนี่ยดีใจนะครับนะ ปลื้มนะครับปลื้มน้องกะเหรี่ยงแล้วก็กะเหรี่ยงทุกคนมากๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่รักในพระมหากษัตริย์ไทยรักในประเทศไทยนะครับ เรามาฟังคอมเมนต์นะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า พวกท่านเนี่ยคือพี่น้องของไทยนะครับผมดีใจนะครับนะดีใจด้วยทุกท่านที่ทำได้ นะครับสามารถเป็นประเทศได้นะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับและ น้องนะได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับชอบคลิปน้องที่ร้องเพลงมากๆเลยนะครับนะเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกคนข้าพเจ้าในนามประชาชนชาวไทย นะครับ เชื้อสายกะเหรี่ยงขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนการเปรียบเทียบรัฐการเรียน ครับท่านผมก็รักท่านครับผม ขอบคุณ นะที่ร้องเพลง นะครับ คนนี้เขาบอกว่าพวกท่านกับเราเป็นพี่น้องกันแล้วนะคะดีใจด้วยนะคะเรารักกันนะคะ คนนี้บอกว่า น้ำตาจะไหล น้องร้องได้ไพเราะมากๆคลิปต่อมาครับไม่ใช่คลิปต่อมานะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้ครับบอกว่าไม่สำคัญนะครับว่าจะเป็นชนชาติใดหรืออยู่ในแผ่นดินไหน สิ่งที่สำคัญคือ รู้จักคุณแผ่นดินรู้จักบุญคุณของผู้ให้โดยเฉพาะ พระมหากษัตริย์นะครับ พระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ หรือไม่ต่างหากสิ่งนี้สำคัญกว่าเราชาวไทยขอขอบคุณชาติพันธุ์ทั้งหลายที่รักประเทศไทยด้วยนะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่ายินดีด้วยนะคะนะครับและหวังว่าพวกเราจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะครับนะสำหรับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์บ่งบอกความรู้สึกได้นะครับได้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับวันนี้เขาบอกว่าทำไมฉันรู้สึกถึงความจริงใจที่ประเทศนี้รักประเทศไทยยินดีด้วยค่ะขอให้ประเทศจงเจริญมั่นคงมีความสุขนะคะ น้องๆน่ารักมาก ร้องเพลงได้เพราะมากๆเลย คอมเมนต์ต่อมาคนนี้เขาว่าเราแผ่นดินติดกันนะเรามีพระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงห่วงใยและรักคนกะเหรี่ยงมากๆนะ และดูแลชาวกะเหรี่ยงเสมอมาแล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกๆคนนะครับที่ไม่ลืมพระราชินีและพระเจ้าอยู่หัวของไทยนะครับ เราสองประเทศต้องรักกันและจับมือกันไว้นะครับขอบคุณพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกคนนะครับขอบคุณที่เคารพต่อพระพันปีหลวงไทยด้วยนะครับนะ ยินดีนะครับนะ นี่คือคนกอทูเลรักค่ะ เขารักประเทศไทยมากๆค่ะและให้เกียรติประเทศไทยที่สุดเลยนะครับคนนี้บอกว่าผมคนไทยขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่น้องชาวชาติพันธุ์ทุกๆท่านด้วยนะครับที่จริงใจและขอขอบคุณน้ำใจในน้ำใจและมิตรไมตรีที่มีต่อประเทศไทย ด้วยครับเชื่อว่าสองประเทศจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สิ่งดีๆให้กันและกันตลอดไปนะครับขอบคุณพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกคนครับและขอบคุณน้องสาวที่ร้องเพลงด้วยนะครับเพราะมากๆคนนี้บอกว่าขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวชาติพันธุ์ทุกท่านด้วยจริงๆขอขอบคุณน้ำใจนะครับและมิตรไมตรีที่มี ที่ดีต่อประเทศไทยด้วยนะครับนี่คือความรู้สึกของพี่น้องชาวไทยนะครับ ที่ได้ คอมเมนต์นะครับบอกความรู้สึกให้กับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงได้ฟังกันว่าคนไทยเนี่ยรู้สึกแบบนี้กับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ยจริงๆนะครับเมื่อได้เห็นคลิป ได้เห็นแต่ละอย่างที่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ยได้ให้เกียรตินะครับและได้หลงรักนะครับ ประเทศไทยนะครับนะ รักในหลวงพระ มหากษัตริย์ของไทยด้วยนะครับคอมเมนต์มาคนนี้ครับว่าสวัสดีครับ พวกเราชาวไทยรอการกลับมาของพวกคุณนะครับกลับมาอยู่ในบ้านเมืองล้วนหลังเดียวกันส่งกำลังใจให้นะครับยังรักพี่น้องกะเหรี่ยงทุกคนนะครับ คอมเมนต์มาคนนี้คำว่า ขอให้เราอยู่ด้วยกันแบบสงบสุขนะครับ อย่าได้มีความขัดแย้งต่อกันนะท่านดีกับประเทศไทยเราก็จะดีต่อประเทศของท่าน ขอบคุณพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่รักแผ่นดินไทยและพระมหากษัตริย์ไทย ขอบคุณมากนะครับ คนนี้ว่าเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกตื้นตันใจมาก อยากให้ชาวกะเหรี่ยงนะครับ ได้เห็นคอมเมนต์ของชาวไทยจังดีต่อใจมากๆครับนะผมได้มาเผยแพร่คอมเมนต์ของพี่น้องชาวไทยให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงได้แชร์กันนะครับแชร์คลิปผมด้วยนะครับนะว่าความรู้สึกคนไทยตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่ายินดีด้วยครับเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับเราคนไทยนะถือคุณก็ถือผมก็ถือว่าพวกคุณเป็นคนไทยขอบคุณที่รักประเทศไทยและเราก็รักพวกคุณด้วย คอมเมนต์ต่อมาคำนี้ครับว่าขอให้ท่านเนี่ยปกครองประชาชนของท่านนะครับแบบประชาธิปไตยนะครับอย่าทำร้ายประชาชนของตัวเองและดำเนินตามหลักทศพิราชธรรม ขอยินดีกับท่านด้วยเช่นกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาคนนี้ครับว่ายินดีด้วยครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับขอบคุณที่ให้ ที่มีความรักต่อประเทศไทยนะและพระมหากษัตริย์ไทยด้วยนะขอให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองชั่วลูกชั่วหลานนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ด้วยใจที่ศรัทธาพี่น้องบ้านใกล้เคียงดุจพี่น้อง รัก นะชาวกะเหรี่ยงทุกคนนะครับ คนนี้เขาว่าขอบคุณนะครับน้องสาวกะเหรี่ยงที่ร้องเพลงให้กับกษัตริย์ไทยของพวกเรานะครับนะ ขอบคุณนะครับที่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่ดีกับประเทศไทย ตลอดมาและมีความจริงใจให้กับคนไทยด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ส่วนคนนี้เขาบอกว่าผมขอเป็นเพื่อนบ้านที่ดีตลอดไปนะครับ ทำดีแล้วครับคนไทยทั้งประเทศ ดูอยู่ครับ คนนี้นะเขาบอกว่าขอให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับขอบคุณมากนะครับนะไพเราะมากๆเลยรู้สึกตื้นตันใจน้ำตาจะไหลนะครับ เห็นหลายคลิปแล้วที่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงได้ร้องเพลง เกี่ยวกับ กษัตริย์ไทยของพวกเราขอบคุณมากนะครับ คนนี้บอกว่าสิ่งนี้แหละที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันแบบง่ายๆเราไม่เบียดเบียนนะครับเขาดูแลเขาเขาก็รู้สึกว่ารักเราแค่นั้นแหละนะครับขอบคุณพี่น้องชาวกะเหรี่ยง พวกเราก็รักพวกคุณเหมือนกันนะครับ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้ว่ายินดีด้วยนะครับ กับขอบคุณที่ให้ความรักต่อประเทศไทยนะครับมีโอกาสฉันจะต้องไปเที่ยวรัฐกอทูเลให้ได้นะครับ นะขอบคุณที่รักประเทศไทยนะครับ คนนี้บอกว่าพระบารมีของกษัตริย์ ตีแผ่ไปทุก ทิศานุทิศสยามประเทศได้โปรดโอบกอดเขาด้วย ประเทศไทยยินดีต้อนรับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกๆคนนะครับยินดีด้วย นะ คนนี้บอกว่า พระบารมีแผ่ไพศาลทั่วสารทิศขอบคุณพี่น้องนะครับชาวกะเหรี่ยงทุกคนนะครับเป็นยังไงบ้างทุกคน ได้ฟังคอมเมนต์แล้วทุกคนรู้สึกยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ส่วนในตัวความรู้สึกของผมแล้วในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับที่รักแผ่นดินไทยแล้วก็ที่รักกษัตริย์พระมหากษัตริย์ของไทยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พวกเราจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติแล้วก็ รักกันช่วยเหลือกัน นะครับขอบคุณมากนะครับไปครับทุกคนส่วนทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับนะส่วน ถ้า FC คนไหนของผมที่เป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับก็ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนะคนไทยรู้สึกแบบนี้กับพี่น้องชาวกะเหรี่ยง แบบนี้นะครับนะแชร์ด้วยนะโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจบด้วยคลิปนี้ครับผมเสียงผมจะแบบอันนี้หน่อยนะ อยู่ดีๆเสียงผมก็หายนะครับเป็นเพราะอากาศมันหนาวยังไงก็ไม่รู้เนาะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม